เนตรมารแห่งความตาย Mystic Eye of Death Perception โชคุชิโนะมากัด เป็นเนตรมารประเภทหนึ่งที่หายาก จนผู้คนคิดว่าไม่มีอยู่จริง ภายใต้การจัดระดับของเนตรมาร โดยใช้ Noble Color เนตรมารแห่งความตาย จะถูกจัดอยู่ในระดับสีรุ้ง หรือ Rainbow ซึ่งเป็นเนตรมารระดับสูงสุด และถือว่าเป็นเนตรมารระดับจิตวิญญาณพระเจ้า ระบบการทำงานของเนตรมารแห่งความตาย มันคือความสามารถที่จะเปิดขึ้นในดวงตาและสมองของผู้ใช้ เพื่อให้ผู้ใช้รับรู้ถึงความตาย ตามคอนเซปต์ของความตายและการดำรงอยู่ ซึ่งมันจะแสดงสัญญาณภาพให้ผู้ใช้เห็น ในรูปแบบของเส้นแห่งความตาย ชิโนะเซน และจุดตาย ชิโนะเทน แม้ว่าผู้ใช้บางคนอย่างชิกิเรียวกิ จะสามารถมองเห็นได้เพียงแค่เส้นแห่งความตายเท่านั้น โดยการใช้งานของเนตรมารแห่งความตาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงตาของผู้ใช้ทั้งหมด ด้วยการที่ผู้ครอบครองเนตรนี้ จะสามารถมองเห็นเส้นแห่งความตายได้ ต่อให้พวกเขาตาบอดหรือโดนควักดวงตาออกไปแล้วก็ตาม ความตายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นสำหรับคนทั่วไป ผู้ครอบครองเนตรมารนี้ จะเข้าถึงทุกสิ่งได้ด้วยการมองเห็น โดยผ่านช่องทางที่คนปกติไม่อาจรับรู้ได้ ในการที่พวกเขารับรู้ถึงความตายก็อาจกล่าวได้ว่า พวกเขาเห็นถึงรากฐานแห่งสรรพสิ่ง ซึ่งก็มีการตั้งทฤษฎีว่า ดวงตานี้อาจเป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากดวงตาของบาลอ เทพเจ้าเซลติกโบราณ ที่เขาสามารถทำให้เป้าหมายตายได้ด้วยการจ้องมอง ความสามารถในการรับรู้ความตายของสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุนั้น จะมีข้อจำกัดขึ้นอยู่กับการรับรู้ความตายของผู้ใช้ เนื่องจากสมองและเนตรมารจะทำงานควบคู่กัน ดังนั้นผู้ใช้เนตรมารแห่งความตาย จะสามารถรับรู้ความตายได้แตกต่างกัน ด้วยความแตกต่างของการรับรู้ของผู้ใช้แต่ละคน ซึ่งสิ่งพื้นฐานที่ผู้ใช้จะเห็นเหมือนกัน นั่นก็คือการมองเห็นถึงจุดอ่อน ที่ทุกสิ่งแตกหักง่ายที่สุด และความไม่สมบูรณ์ของทุกสิ่ง ที่จะพังทลายลงในสักวันหนึ่ง จนเรียกได้ว่าพวกเขามองเห็นชะตากรรม อนาคตและจุดจบของทุกสิ่งได้ แม้ว่าสิ่งมีชีวิตและวัตถุจะมีความแตกต่างกันและมีเวลาที่จะสิ้นสุดต่างกัน แต่สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือ ทุกสิ่งย่อมจะพบกับสิ่งนี้ เพราะความตายไม่ใช่สิ่งที่จะมาถึง แต่เป็นสิ่งที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับทุกสิ่ง ดังนั้นเส้นแห่งความตายที่ผู้ใช้เนตรมารมองเห็น ก็คือเส้นทางแห่งจุดจบของทุกสรรพสิ่ง เส้นแห่งความตายจะปรากฏขึ้นบนพื้นผิว และการโจมตีตามเส้นทางที่ปรากฏขึ้น จะส่งผลให้เกิดความตายขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยไม่มีการคำนึงถึงโครงสร้างหรือคุณสมบัติของวัตถุ เส้นเหล่านี้ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน ดังนั้นมันจะดูเหมือนรอยแตกร้าวที่ปรากฏอยู่บนสิ่งต่างๆ แม้กระทั่งในอากาศก็ตาม เส้นเหล่านี้จะมองเห็นได้ยากในตอนกลางวัน ด้วยการที่มีแสงจ้าเกินไป แต่จะมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อถึงเวลากลางคืน โดยพวกมันจะเรืองแสงเป็นแสงสีแดง เส้นสายเหล่านี้จะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆตราบใดที่สิ่งนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ และเรียวกิชิกิ เธอสามารถรับรู้ได้ว่าเส้นเหล่านั้นกำลังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง การโจมตีตามเส้นแห่งความตาย จะทำให้ผู้ใช้สามารถตัดผ่านทุกสิ่งได้โดยไม่คำนึงว่าพวกเขาจะใช้อะไรเป็นอาวุธ เพราะแม้แต่มือเปล่าพวกเขาก็สามารถตัดและทำลายเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม การใช้วัตถุที่มีความบางและคม จะทำให้ความสามารถนี้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า อัลเควสได้ตั้งทฤษฎีว่าเส้นเหล่านี้เป็นเหมือนส่วนที่อ่อนแอที่สุด เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโมเลกุลในวัตถุ ซึ่งเหมือนกับสวิตช์ที่กำหนดไว้บนร่างกายของบุคคลหรือวัตถุ ที่ทำหน้าที่เป็นจุดตายของสิ่งนั้น โทโนะได้อธิบายว่าเส้นแห่งความตายนี้เป็นเส้นสสารที่แตกตัวได้ง่าย ในขณะที่เรียวกิบอกว่ามันเป็นเหมือนกับแนวคิดอายุขัยของสิ่งมีชีวิตที่ออกมาในรูปแบบของเส้นแห่งความตาย การสร้างบาดแผลหรือการบาดเจ็บจากเส้นเหล่านี้ ส่วนที่ถูกตัดออกไปจะไม่อาจรักษาได้ ไม่ว่าผู้ที่โดนจะมีความสามารถฟื้นฟูดีแค่ไหนก็ตาม จุดตาย เป็นจุดที่เป็นจุดกำเนิดของเส้นแห่งความตาย ซึ่งมันอาจมีได้หลายจุดบนวัตถุ ขณะที่เส้นแห่งความตายเปรียบเสมือนจุดอ่อน ที่ทำให้สิ่งต่างๆพังทลายได้อย่างง่ายดาย แต่จุดตายมันคือจุดที่เปรียบเสมือนการดำรงอยู่ เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ ทำให้สิ่งมีชีวิตมีชีวิต หรือทำให้วัตถุเป็นวัตถุ ทุกสิ่งที่ถูกทำลายจุดนี้ จะถูกลบการดำรงอยู่ นอกจากนี้ การทำลายจุดนี้จะสามารถทำลายได้ แม้แต่สิ่งที่ไม่อาจจับต้องได้ แม้แต่กฎฟิสิกส์ โมเมนตัม แรงโน้มถ่วง พิษที่แทรกซึมอยู่ในร่างกายและโรคร้าย แต่ต่อให้ครอบครองเนตรมารแห่งความตาย ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถมองเห็นจุดนี้ได้ การได้รับเนตรมารแห่งความตายมาครอบครองนั้น ส่วนใหญ่จะได้รับมาจากประสบการณ์เฉียดตาย ผู้ที่คาบเกี่ยวระหว่างชีวิตและความตาย จนพวกเขาเข้าใกล้รากแห่งสรรพสิ่ง เช่นเรียวกิชิกิที่เธอได้รับมาจากอุบัติเหตุ โทโนะที่ได้รับมันมาในขณะที่เขาเกือบถูกพี่ชายบุญธรรมสังหาร แต่โอกาสก็น้อยมากจนแทบจะเป็นศูนย์ จนผู้คนคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่า ที่แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดบนโลกอย่างบรรพบุรุษที่แท้จริง ก็ยังไม่อาจครอบครองได้ ความแตกต่างของเนตรมารแห่งความตายของแต่ละคน ชิกิโทโนะเขามีความเชี่ยวชาญในการสังหารสิ่งมีชีวิต เขาสามารถรับรู้ความตายของสิ่งมีชีวิต และสิ่งที่เป็นรูปธรรมเท่านั้น เขาสามารถสังหารมนุษย์สัตว์ทำลายสิ่งปลูกสร้างต่างๆ และด้วยการเปิดใช้ความสามารถของเนตรมารแห่งความตาย จะสร้างความเครียดทางจิตใจเขาอย่างมหาศาล เนื่องจากที่สมองต้องรับรู้ข้อมูลที่มากกว่าคนปกติ การมองเห็นต้องใช้ควบคู่ไปกับความเข้าใจ สมองของเขาจะต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต การรับรู้ถึงความตายของวัตถุที่คนปกติไม่อาจเข้าใจ จะเป็นผลให้หากใช้เป็นเวลานาน อาจจะทำให้ปวดหัวอย่างรุนแรงและสูญเสียการมองเห็นชั่วคราวได้ และในกรณีที่เลวร้าย เส้นเลือดในสมองจะรับไม่ไหวและแตกออก เป็นผลให้ผู้ใช้จบชีวิตลงทันที โดยโทโนะได้พัฒนาความสามารถเขาจนถึงจุดที่เขาสามารถมองเห็นจุดตายได้ แต่การเปิดใช้งานความสามารถของเนตรมารแห่งความตายของโทโนะนั้น มันจะทำงานโดยอัตโนมัติทำให้เขาต้องสวมใส่แว่นตา Mystic Eye Killer เพื่อระงับการมองเห็นเส้นแห่งความตาย แต่อย่างไรก็ตามยิ่งเขาใช้มันมากขึ้น สุดท้าย แว่นตานี้ก็ไม่อาจที่จะควบคุมความสามารถเขาได้อีกต่อไป จนโทโนะต้องใช้ผ้าปิดตาตลอดเวลา ชิกิเรียวกิเธอมีความเชี่ยวชาญในการสังหารแนวคิด และแสดงภาพเหตุการณ์ที่มาจากรากแห่งสรรพสิ่งโดยตรง เธอเป็นผู้ใช้เนตรมารแห่งความตาย ที่เหนือกว่าโทโนะอยู่หลายขุม เธอสามารถรู้ความตายของเกือบทุกสิ่ง แม้ว่ามันจะถูกจำกัดเฉพาะสิ่งที่เธอรับรู้ว่ามีชีวิตอยู่ก็ตาม เช่นเธอสามารถมองเห็นเส้นแห่งความตายบนโทรศัพท์ ด้วยการที่เธอมองว่ามันยังไม่พัง ดังนั้นหากเธอเห็นสายโทรศัพท์นั้นเสีย เธอจะไม่อาจมองเห็นเส้นแห่งความตายได้ เพราะเธอได้รู้สึกว่ามันได้ตายไปแล้ว ด้วยแนวคิดนี้ทำให้ทุกสิ่งที่เรียวกิรู้สึกว่ามันยังมีชีวิตอยู่นั้น จะปรากฏเส้นแห่งความตายออกมา เช่นเหล่าวิญญาณของคิริเอะฟุโจ ที่เรียวกิสามารถสังหารพวกมันได้ แม้ว่าพวกมันจะตายไปแล้วก็ตาม ด้วยการที่เธอมองว่าพวกมัน ยังคงมีชีวิตอยู่ เพราะสามารถแทรกแซงเหตุการณ์บนโลกได้ ทำให้เธอสามารถสังหารได้แม้แต่วิญญาณ หรือแม้แต่เซอร์แวนต์ก็ตาม แตกต่างจากโทโนะตรงที่เธอไม่ค่อยแสดงอาการตึงเครียดเมื่อเปิดใช้งานเนตรมารให้เห็น ทำให้เธอสามารถใช้งานมันได้มากเท่าที่เธอต้องการ เธอสามารถสังหารแนวคิดของสิ่งไม่มีชีวิต หรือรูปร่างเช่นโรคภัย ศาสตร์เวท เขตแดน หรือสิ่งอื่นใดที่เธอมองว่ามีชีวิต รวมทั้งยังสามารถสังหารอนาคต ที่ถูกทำนายโดยมิสึรุคาเมคุระ จนอนาคตนั้นถูกตัดเป็นสองส่วนและได้สลายหายไป เหตุผลที่ทำเช่นนี้ได้ไม่ใช่เพราะว่าเรียวกิ เธอสามารถทำลายเหตุการณ์ใดก็ได้ในอนาคต แต่เป็นเพราะว่าอนาคตที่ปรากฏขึ้นจากการทำนายนั้น สามารถมองเห็นและรับรู้ได้ อนาคตนั้นจึงกลายเป็นความแน่นอนที่สามารถเอื้อมถึงได้ อนาคตเป็นอมตะเพราะไม่อาจรู้ แต่การทำให้อนาคตชัดเจนออกมา จะทำให้อนาคตนั้นกลายเป็นสิ่งที่สามารถพังทลายได้ แนวคิดแห่งความตายจึงสามารถใช้กับมัน และถูกสังหารได้นั่นเอง ถึงแม้จะเป็นความสามารถที่ทรงพลังเช่นไร แต่ไม่ว่าจะเป็นพลังแบบใดก็ย่อมมีขีดจำกัด ความสามารถในการสังหารบางสิ่งด้วยสายตานั้น ผู้ใช้จำเป็นต้องโจมตีเป้าหมายจังๆเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่มีทักษะที่สูงกว่าผู้ใช้ ก็สามารถหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้มันยังไม่อาจใช้กับสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะ อย่างบรรพบุรุษที่แท้จริงในตอนกลางคืน โดยเฉพาะกับอาคิไทเอิร์ธ ที่แม้แต่เรียวกิก็ไม่อาจมองเห็นเส้นแห่งความตายของเธอได้ และเรียกได้ว่าเธอไม่มีวันตาย จึงไม่มีคอนเซปต์ด้านความตาย ดังนั้นเนตรมารนี้จึงไม่อาจส่งผลใดๆได้ เช่นเดียวกับอัลติเมทวันและเทพเจ้าแห่งบาบิโลเนียอย่างเทียแมต ที่เป็นอมตะอย่างแท้จริง และเนตรมารแห่งความตายโดยปกติจะเปิดใช้งานตลอดเวลา และการที่ผู้ใช้ต้องมองเห็นเส้นแห่งความตายตลอดเวลา จะสร้างภาระให้กับสมองอย่างรุนแรง ซึ่งก็อาจเป็นผลให้ผู้ใช้เกิดอาการเสียสติ ปวดหัว สูญเสียการมองเห็น และหากรุนแรงก็อาจเสียชีวิตได้ ยกเว้นเพียงเรียวกิ ที่เธอเรียนรู้วิธีควบคุมเนตรมารจนสามารถเปิดและปิดการใช้งานมันได้อย่างอิสระ และยังมีผู้ใช้เนตรมารแห่งความตายตัวล่าสุด ที่ได้ปรากฏตัวมาใน Fate Grand Order นั่นคือคือเทปรูดีนอสจากลอสเบลลำดับที่ เจ็ด นาฮุยมิกทราน ซึ่งเขาได้รับมาจากการที่เขาได้ทำการศึกษาคอนเซปต์แห่งความตาย ซึ่งจะแตกต่างกับผู้ใช้เนตรมารแห่งความตายคนอื่น เทปรูนั้นได้ใช้ปืนกลมือแทนการใช้มีดเหมือนคนอื่นๆ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้ และกฎเดิมนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ตามคอมเมนต์แรกในคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ